สวัสดีครับนี่เราอยู่ใน Slime Hunter กันอีกแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนคลาสสามแล้วก็ไปลง dungeon ต่างๆกันนั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการเก็บเลเวลเลเวลอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยเนาะสำหรับการเปลี่ยนคลาสสามนะครับให้เราแตะที่ตัวคลาสได้เลยนะครับมันจะมีในส่วนของตัวนี้นะครับในส่วนของเขาเรียกอะไร quest ย่อยเพิ่มเติมนะครับมีอยู่สาม quest เนาะก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับถึงจะเปลี่ยนได้แล้วทีนี้เราก็กดเปลี่ยน เลยนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวคลาสใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราเปลี่ยนคลาสใหม่แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดู skill นะครับแต่ด้านขวาบนนะครับแล้วก็มา skill ตรงนี้นะครับนี่ก็จะมี skill ของคลาสสามเนาะจะมี skill ติดตัวเพิ่มเติมนะครับนี่ชำนาญเรื่องธนูอะไรแบบนี้นะครับดูว่าในส่วนตรงนี้โอเคหรือเปล่านะครับแล้วก็อัพไปนะครับผมมีแต้มค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมดองไว้นะครับ เจาะทะลวงนะครับนี่อันนี้น่าสนใจนะครับผมอัพรัวๆเลยนะ แล้วก็จะมี skill ในการเรียกใช้นะครับอันนี้จะเป็น skill ในการเรียกใช้เนาะเดี๋ยวผมเอามาไว้ แท็บสองแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่งงเนาะว่าอันนี้เป็น skill ของคลาสสองนะครับอันนี้ skill คลาสสามนะเดี๋ยวจะ test skill ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่ เราอัพไปเลยนะครับนี่ แต้มพวกนี้เราหาได้จากไหนนะครับหาได้จากการอัพเลเวลหาได้จาก quest ต่างๆนะครับประมาณนั้นหาไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเค อัปเกรดไปพอประมาณทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างเนาะ skill สองคลาสนะครับนี่โจมตีธรรมดาปกติอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัว skill นะครับมี skill debuff แบบนี้นะครับแล้วก็ skill อันนี้นี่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 มันจะล็อกเป้าเนาะถ้าไม่มีเป้าในส่วนของมอนไม่สามารถ test skill ได้เนาะส่วนอันนี้ ฝนกระหน่ำนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ skill คลาสที่สองนะผู้ชมต่อมาจะเป็นคลาสที่สามกันบ้างนะครับคลาสที่เราเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้เนาะ นี่โอ้มอุ้ยยังเจ๋งเลยนะครับแต่ cooldown โคตรนานเลยนะ ดูครับ อืม ถัดมานะครับ ตูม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 เนี่ยยิงรัวๆเลยนะครับมันจะสร้างไอ้ตัวนี้ออกมานะครับที่เป็นป้อมธนูนะครับเนี่ยค่อยๆยิง เออประมาณนี้ครับในส่วนของ skill เนาะก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คลาสสองฝนกระหน่ำไปเพราะฉะนั้น skill ทั้งคลาสหนึ่งคลาสสองคลาสสามนะผมว่าเอามาใช้รวมกันก็ค่อนข้างโอเคนะครับในช่วงแรกเนาะนี่ครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าในส่วนของ dungeon ต่างๆแล้วกันนะครับไปด้านขวาบนนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของ dungeon นะครับสำหรับใครที่เล่นสักประมาณเลเวลหกสิบ เจ็ดสิบแล้วเลเวลขึ้นช้านะครับก็แนะนำในส่วนของ dungeon นะครับให้ยึกพีค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการลงแต่ละครั้งเนาะ เราก็ เริ่มลงกันเลยนะครับตัวนี้เนาะ นี่เปิด auto แบบสบายๆเนาะนี่ครับเปิด auto แบบสบายๆอยู่แล้ว สำหรับตรงนี้นะครับสำหรับ skill ของใครถ้ามันแบบไม่ทันใจนะผมแนะนำนะครับให้เอา skill คลาสหนึ่ง มาใช้ด้วยนะครับเพราะว่า skill ของคลาสหนึ่งมันจะค่อนข้างเร็ว นะครับตอนที่ cooldown เลยเนี่ยนะเออเราก็เอามาใช้แถมๆกันไปนะครับตอนที่เราโจมตีเราจะได้แบบรวดเร็วเนาะอันนี้ผมแค่แบบเปลี่ยน skill ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเฉยๆนะครับในส่วนของ skill คลาสสองแล้วก็ skill คลาสสามนะครับอันนี้ก็เอามาผสมผสมกันแล้วนะครับนี่ ดูดิมันจะมี quest อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับตรง quest เนาะว่าเหลือ monster กี่ตัวอะไรทำนองนี้เนี่ย warp ต่อครับใกล้จบแล้วเดี๋ยวเจอตัวบอส นี่นี่ เรียบร้อยครับดู อี เอ็กซ์ พี ครับผม เยอะมากนะแล้วก็ได้หินทรัพยากรอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้มีต่ออีกนิดนึงนะครับ dungeon นะฮะ เออ แล้วก็จะบอกอยู่นะครับว่าเราอยู่ dungeon ไหนนะครับด้านขวาบนตรงนี้นะครับในส่วนของ dungeon ห้าอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ออกนะถ้าสมมติว่าเราไม่อยากเล่นต่อในส่วนของ dungeon พวกนี้นะครับหลังจากที่เราออกจาก dungeon เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับในส่วนของการหา อี เอ็กซ์ พี ต่างๆนะครับตอนที่เราแบบเลเวลไม่ค่อยขึ้นหรือว่าไม่มี quest ได้ทำแล้วหรือแบบนี้นะครับผมแนะนำนะมาเปิดในส่วนของตัว auto ทิ้งไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไปหาพวกมอนเลเวลสูงๆครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับใครที่แบบ quest มันไม่สามารถไปต่อได้นะครับให้เราอัพเลเวลหรืออะไรแบบนี้นะครับมาปล่อยตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับหรือไปเล่น dungeon ที่ผมแนะนำท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นะครับยิ่งเราไปเล่น dungeon ที่มันสูงๆหน่อยนะครับ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เราจะได้พวกหินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับหินอัปเกรดอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะบอกนะว่าเราได้ item อะไรนะครับนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆกันนะครับอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้มันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเมนูที่น่าสนใจก็คือไปที่กระเป๋าเลยนะครับในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์พวกนี้นะครับมีอะไรให้อัปเกรดบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราเปิดที่อุปกรณ์ของเรามานะครับก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดเลเวลตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกินอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้แล้วท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้เรามีน้อยนะครับเราเลือกเลย แบบนี้นะครับแล้วก็กดอัพเลเวลนะครับ ก็ถ้าสมมติว่า ยี่สิบเก้าไปก็คือตันแค่สามสิบนะครับในส่วนของตัวพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเสริมพลังตัวนี้ก็จะเป็นการตีบวกนะเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ที่ผมยังไม่ได้ตีบวกแล้วกันนะครับอันนี้อ่าแล้วก็ต้องใช้ในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับที่เป็นใบเสริมพลังเนาะ ก็สามารถหาได้อยู่นะครับตามคงตาม quest อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อัตราการตีบวกนะครับตอนแรกอ่ะมันจะอัตราการสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆมันจะลดลงนะครับ เนี่ยบวกสี่แล้วนะครับอยากดูแอนิเมชันการตีบวกก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ครับอ่าแต่ปิดได้นะอยู่ใต้ล่างเลยนะครับกดปิดไปแล้วกดเสริม นี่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 ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราตีขึ้นบวกสูงๆดูนะครับบวกสิบแปด สิบเก้าอ่าเหลือสิบแปดนะครับคือเรายิ่งตีระดับขึ้นสูงๆนะครับในส่วนของอัตราการตีบวกหรืออัตราการตีสำเร็จนะครับมันจะลดลงนะแล้วถ้าตีไม่ติดนะครับมีโอกาสที่มันจะลดด้วยท่านผู้ชมเนี่ยยี่สิบ ตีขึ้นไปสักยี่สิบสามเลย เฮ้ยมันขึ้นได้ไหมเนี่ย เนี่ยครับดูดูนะ ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้าครับโอ้พอยี่สิบห้าแล้วนะครับมันจะมีแสงออร่าแบบนี้นะครับแบบที่อ่าอาวุธอื่นๆของผมชิ้นสองชิ้นด้านบนนะขึ้นอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับถัดมามีอะไรอีกนะครับก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดเนาะการอัปเกรดตรงนี้ต้องมีอุปกรณ์ที่เลเวลสามสิบนะครับนี่ ต้องมีอุปกรณ์เลเวลสามสิบนะครับมันจะสามารถอ่าเขาเรียกอะไรวิวัฒนาการนะครับดูระดับจาก rank A นะเดี๋ยวพอกดอัปเกรดปุ๊บระดับตรง A ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็น rank S แล้วนะครับในส่วนของ status พื้นฐานก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเห็นปะเออตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แบบทำให้อุปกรณ์เราโหดขึ้นนะครับแต่เลเวลจะหายไปเนาะเพราะฉะนั้นการตีบวกเราก็ต้องอัพเลเวลให้อุปกรณ์ตรงนี้ใหม่นะครับเวลาที่เรากดในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ option เสริมตรงนี้นะครับสำหรับ option เสริมตรงนี้เราต้องใช้หินนะครับจะเป็นการสุ่มออฟให้เฉยนะเดี๋ยวอุปกรณ์ที่ผมสุ่มไปแล้วมันมีออฟขึ้นหรือเปล่านี่ครับมันจะมีออฟประมาณนี้เนาะเราใช้หินตัวนี้นะครับนี่ นะเขาจะบอกนะว่าสามารถหาหินได้จากไหนนะครับนี่ก็จะมีบอกอยู่ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนู อุปกรณ์ท่านผู้ชมเออ นอกจากนี้นะครับเมนูอื่นๆที่น่าสนใจภายในเกมก็ยังมีในส่วนของเมนูนี้ด้วยนะครับนี่ นักล่าบอสนะครับสำหรับใครที่ชอบความท้าทายนะครับอยากเล่นอะไรยากๆนะครับผมแนะนำนะครับหาตี้มาลงบอสนะครับลงคนเดียวไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าระดับพลังมันโคตรโหดเลยนะดูพลังนะครับสิบล้านนะพลังต่อสู้ของบอสนะครับพลังเราล้านเดียวอะไปไปแบบอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับไปแบบโหมดทดลองนะผมว่าไปจริงมันก็ไม่ไหวหรอก ดูนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดทดลองนะ บอสจะสู้เราหรือเปล่า ดูครับเราทำเลือดบอสลดได้ประมาณนี้จริงนะครับแต่ถ้าบอสโจมตีเราเราจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เออ คือตรงเนี้ยมันเป็นโหมดทดลองเหมือนบอสไม่ค่อยโจมตีผมเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยมันสบายๆอยู่แล้วนะ คือเราเหมือนมาทดลองแบบทดลองอาวุธหรืออะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเริ่มศึกบอสจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวลองคนเดียวแบบโซโล่เลยนะครับดูดีว่าไหวหรือเปล่า ดูนะครับอันนี้บอสโซ่เรานะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าไหวหรือเปล่า ตูมตูมครับ อาจจะไหวก็ได้ท่านผู้ชม บอสมันอาจจะ easy easy ก็ได้นะครับบอสราชาเห็ดนะดูครับ อือหือ ดู easy easy หรือเปล่า มันจะ easy หรือเปล่านี่เราลงคนเดียวนะ เออ อาจจะไม่ได้โหดอย่างที่คิดก็ได้นะครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้น นี่จริงๆพลังอ่าพลังของเขาประมาณสิบล้านนะครับเรียบร้อยครับ drop ของกระจายเลย ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก็คือในส่วนของหอคอยทลายขีดจำกัดตรงนี้นะครับก็จะเป็นหอคอย คอยเก็บทรัพยากรตัวนี้นะครับในส่วนของหิน option อุปกรณ์นั่นเองนะครับนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้หินต่างๆนั่นเองนะครับ เออก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในคลิปนี้เนาะก็ลองเล่นกันดูนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับสามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ